การทำความสะอาดนะคะซอกต่างๆ อย่างที่แม่โบบอกนะคะเนาะเราต้องเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วทั้งหมดนะคะไม่บอกหมดไลฟ์นี้นะคะกดติดตามที่เพจของ Tinynose นะคะซอกต่างๆนะคะโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอคะแม่ร่างกายลูกเนี่ยเอาซอกต่างๆ อย่างที่แม่โบบอกนะคะเนาะเราต้องเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นซอกคอนะคะซอกรักแร้ซอกต่างๆ ทุกอย่างซอกพับแขนของลูกเนี่ยค่ะเราเองค่ะจะต้องมีการใช้ผ้าเปียกนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วทุกซอกทุกหลืบนะคะเนาะถ้าเป็นทารกแรกเกิดนะคะ ก็จะใช้เป็นผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือ Tinynose นะคะห่อสีขาวนะคะเนาะดึงขึ้นมาโอ้โหแผ่นใหญ่นะคะเนาะใหญ่เท่าหน้าแม่โบนะคะ คือเช็ดสะใจมากแม่คะนะคะเนาะเช็ดตรงบริเวณคอเช็ดคอฟืบนะคะเนาะแล้วก็อาจจับรักแร้ลูกขึ้นนะคะ หมุนอีกมุมหนึ่งนะคะ เช็ดทำความสะอาดนะคะ ตรงรักแร้ลูกนะคะ เช็ดปุ๊บนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันมือแล้วก็ง่ามมือด้วยค่ะคุณแม่คะมือแล้วก็ง่ามมือนะคะแล้วก็คือจะต้องเช็ดผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose นะคะเนาะขึ้นมา นะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ ตั้งแต่มือแล้วก็ซอกมือต่างๆ ง่ามมือต่างๆนะคะ ก็คือเช็ดนะคะทำความสะอาดให้สะอาดทุกซอกทุกมุม